งานนี้ทำเอาเขมรดิ้นแรงแบบหน้าแหกกันเลยทีเดียวครับ หลังจากโดนฝรั่งตอกหน้าอย่าเคลมของไทย พร้อมกับชี้ชัดว่ามวยไทยคือเบอร์หนึ่ง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็มีเรื่องราวอัปเดตที่เกี่ยวกับวงการซีเกม เกี่ยวกับกุนขแมร์ตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็มีกระแสดราม่าเริ่มถาโถมเข้ามาแล้วครับ เกี่ยวกับกุนขแมร์กับมวยไทย ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันแบบนานเลยครับ ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ ซึ่งทางฝั่งของเขมรเองเนี่ยก็เคลมไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆครับ ล่าสุดก็เคลมทั้งเรื่องของนายขนมต้ม หรือว่า เคลมทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยเราเรียกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่ารักเท่าไหร่ครับ และก็น่าจะเป็นข่าวใหญ่แห่งวงการหมัดมวยด้วย โดยล่าสุดเนี่ยเพจดังของเขมรก็มั่นหน้าซะเหลือเกินครับแซอิฟมาหลังจากจัดมวยไทยชิงแชมป์โลกชนกับกุนขแมร์ในศึกซีเกม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีรายงานว่าสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติหรือว่า ifma เนี่ยได้จัดศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ในระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสาม พฤษภาคมที่กรุงเทพมหานครครับ ซึ่งก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง พอดี และก็ยังเปิดเผยว่าจะมีชาติเข้าร่วมแข่งขันถึง หนึ่งร้อย ประเทศจาก ห้า ทวีป ซึ่งล่าสุดเนี่ยเพจ Facebook ของกุนขแมร์เองก็ออกมาเปิดเผยว่า ifma เนี่ยใช้ทุกวิถีทางเพื่อปกปิดศิลปะการต่อสู้ของเขมร และกลัวว่าโลกจะรู้จักกุนขแมร์มากกว่า คงนอนไม่หลับและก็กลัวกัมพูชาคือต้นตำรับของศิลปะการป้องกันตัว โดยมวยไทยเนี่ยเกิดการพัฒนามาจากกัมพูชา ขณะนี้ ifma ประกาศให้จัดการแข่งขันมวยไทยในช่วงวันงานซีเกมพอดี เพื่อลดความสนใจในรายการของเราเนี่ยแหละครับก็เป็นสื่อของเขมรนะครับออกมาดิ้นพล่านกันใหญ่เลย เพราะว่า เราเนี่ยเป็นโปรแกรมที่ใหญ่กว่าเป็นรายการที่ใหญ่กว่ามาก เพราะว่ามันรวมร้อยประเทศเลยครับจากห้าทวีปที่เข้าร่วมแข่งขันในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ของมวยไทย แต่ทางฝั่งของเขมรก็ยังกล้ามาเคลมด้วยครับ บอกว่าเราจัดเพื่อลดความสนใจในรายการซีเกมที่ฝั่งกัมพูชาจัด และก็ยังบอกว่าเราเนี่ยใช้ทุกวิถีทางเพื่อปกปิดศิลปะการต่อสู้ของเขมรอย่างกุนขแมร์จะปกปิดอะไรล่ะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครรู้จักเลย ถ้าไปพูดกับต่างชาติหรือว่าฝรั่งเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะครับสำหรับกีฬาการต่อสู้ของกุนขแมร์ของเขมร คือในความสนใจของฝรั่งเนี่ยเขาสนใจมวยไทยเป็นพิเศษครับ ถึงกับต้องเขียนบทความให้กับมวยไทยเลย โดยเขาบอกว่ามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะการป้องกันตัว และกีฬาการต่อสู้แบบโบราณที่มีพื้นฐานมาจากค่านิยม และก็ประเพณีที่ถูกลืมมานาน ifma เนี่ยได้รับการยอมรับอย่างภาคภูมิใจจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และเป็นสมาชิกที่เคารพของครอบครัวโอลิมปิก การผสมผสานกีฬาเข้ากับวัฒนธรรมและก็การศึกษาก็คือกีฬาโอลิมปิกอย่างแท้จริง และก็ยังบอกอีกนะครับว่ากีฬามวยไทยเนี่ยไม่ใช่แค่กีฬาการต่อสู้เท่านั้น แต่ด้วยจุดเด่นทั้ง ห้า ข้อได้แก่ความเคารพ การให้เกียรติประเพณีความเป็นเลิศและการเล่นอย่างยุติธรรม ซึ่งไม่ใช่เพียงแต่มวยไทยแต่ว่าเป็นการสร้างความเคารพและก็ความเข้าใจในวัฒนธรรม และเขาก็บอกว่าเชื่อว่าแนวปฏิบัติของ ifma เนี่ยเน้นย้ำถึงบทบาทที่เป็นเอกลักษณ์และทรงพลังในการชกมวยไทยนี่นะครับก็เป็นบทความของต่างชาติครับที่ได้พูดถึงมวยไทยเรา คือเขาถึงขั้นเขียนบทความออกมาเลยนะครับบอกว่ามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่โดดเด่นและก็ให้เกียรติคู่ต่อสู้ ซึ่งหลายๆชนิดกีฬาเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับกับกีฬาแบบนี้ แต่ว่ามวยไทยเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกเป็นกีฬายอดฮิตของต่างชาติเลย ต่างชาติเนี่ยเขาชอบมากสำหรับมวยไทย โดยหลังจากที่มีบทความนี้ขึ้นมาครับฝรั่งเองก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลย หลายๆเม้นต์เนี่ยเขาชื่นชมมวยไทยมากครับ แล้วก็บอกว่าเขมรเองจะเคลมของไทยทำไม ซึ่งก็มีทั้งอาเซียนมีทั้งฝรั่งและก็มีทั้งกัมพูชา มาเริ่มที่เมนต์แรกครับเขาบอกว่ารู้สึกสงสารนักมวยไทยชาวกัมพูชาที่ได้โอกาสรับเงินจำนวนมากในการชกมวยไทย แต่ว่าต้องจบลงเพราะว่ามีกระแสดราม่ามากมาย กระทบต่อชาวกัมพูชาจำนวนมาก และหวังว่ามันจะคุ้มค่าสำหรับชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาเอง ส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่า วิถีชีวิตของชาวเขมรในปัจจุบันเป็นอย่างไรอีกเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าเขมรรู้มวยไทยดีกว่าคนไทยได้อย่างไร มวยไทยนั้นถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอน ไทยมีหลักฐานพงศาวดารเป็นลายลักษณ์อักษรและคู่มือการต่อสู้หลายเล่มย้อนหลังไปหลายร้อยปี ในขณะที่กัมพูชามีเพียงกำแพงวัด และก็จินตนาการของพวกเขา แถมยังไม่มีใครเคยได้ยินชื่อของกุนขแมร์หรือว่าโบกาตอ และประเทศไทยก็มีบันทึกที่ยาวนานมากกว่านั้นมาก ฝรั่งเองก็เห็นใจเราเหมือนกันครับที่โดนเขมรเคลมแบบนี้ ส่วนอีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่า อย่างไรก็ตามฉันเชื่อว่าหากกัมพูชาสามารถส่งเสริมศิลปะการป้องกันตัวของพวกเขา โดยไม่พยายามอ้างว่าเป็นบิดาแห่งมวยไทย มันจะไม่มีดราม่า พวกเขาสามารถทำสิ่งต่างๆของตัวเองได้ สาเหตุที่ต้องทำละครเรื่องนี้เพราะว่าต้องใช้ชื่อมวยไทยในการโปรโมทศิลปะการป้องกันตัว อีกเม้นหนึ่งก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีแต่ความโม้ นี่น่าจะเป็นเพื่อนบ้านอาเซียนเรานะครับ อีกเม้นหนึ่งครับจากเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับเขาก็บอกว่าเขมรเขาพร่ำเรื่องอะไร เรื่องราวของนายขนมต้มอยู่คู่กับคนไทยมานานหลายร้อยปี พระเอกของคนเขมรอยู่ที่ไหนนอกจากผู้ชายที่สู้กับสิงโตมือเปล่า แต่ภาคนี้ไม่มีสิงโต นี่แหละครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนและก็ต่างชาติที่เข้ามาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องกุนขแมร์กับมวยไทย อย่างล่าสุดเนี่ยก็มาเคลมเรื่องของนายขนมต้ม ก็บอกว่าขนมต้มเนี่ยเป็นคนเขมร คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเคลมกันแบบนี้ครับ ทางฝั่งของกัมพูชาก็มีศิลปะต่างๆ มากมาย มีวัฒนธรรมมากมาย ซึ่งวัฒนธรรมของสองชาติเนี่ยก็น่าจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ อาจจะต่างกันอยู่แต่ว่าไม่เยอะ ซึ่งน่าจะแยกได้ครับว่าของใครเป็นของใคร แต่นี่เขมรเคลมเอาคนเดียวเลยครับ บอกว่าตัวนี้เป็นของฉัน ตัวนั้นเป็นของฉันก็ พูดยากนะครับกับเรื่องราวของกุนขแมร์เร็วๆนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันซีเกมด้วยก็อย่าลืมติดตามกัน ไม่รู้ว่าเขมรเนี่ยจะมีกลโกงกับเราเป็นพิเศษหรือเปล่า เพราะตอนนี้ดูเดือดกันเหลือเกินครับยังไงก็ต้องรอติดตามรอเชียร์กัน และก็รอเชียร์มวยไทยด้วยที่ IFMA จัดขึ้นในวันที่ สี่ ถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ ชนกับซีเกม และก็ชนกับกุนขแมร์เลย ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แฟนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันเข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ